สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Shadow Fight สอง นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อ อี เอ็กซ์ พี ยามต้องการอีกประมาณ หก หก ล้าน อี เอ็กซ์ พี ก็จะเป็นเลเวลสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Challenge อีก สาม Challenge ก็จะจบแล้วนะครับ เต็ม ยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่ แล้ว Challenge ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Normal แล้วก็ Tournament อยู่ที่ระดับ Hard นะครับ อีกสอง Tournament ก็จบ ในขณะที่บอสบอดี้การ์ดคนถัดไปครับ ชื่อ General ใช่ไหม General นี่ระดับ Easy ครับ ถ้าเราลองเล่นเป็นสุริยุปราคาดูจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองเล่นสุริยุปราคาดูนะครับ อาวุธตอนนี้ก็เลเวลสามสิบหก กันหมดแล้ว ยังคงเป็นนางินาตะของวอฟอยู่นะครับ แล้วก็เกาะก็เป็นเดดมาร์กเกาะหัวก็เป็นสปาร์ตันคอปนะครับ เวทเป็นวอเตอร์บอลเลเวลสามสิบหก แล้วก็อาวุธเครื่องเป็นคีนชักกรามเลเวลสามสิบหก เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าฟางมาตึงๆครับเอาลองไปดูบอดี้การ์ด Impossible ดูครับ ถ้าแพ้ค่อยว่ากัน ถ้าแพ้เราก็ค่อยลดระดับความยากเขาลงมานะครับ พี่เขาคือ General ท่านแม่ทัพนั่นเองก่อนจะเจอกับโชกุน ซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินนี้ นี่คือจอมทัพของเขาครับ พี่จอมทัพสวัสดีครับ แทงเข้าไปครับ โอ้โห ไม่เข้าเลยครับ ฉากหลังนี้มันมืดจริงๆ เล่นกี่ครั้งก็ยังไม่ชิน ล่างเตะๆไป แทงแทงกระโดดเตะ ล่างเตะๆ แล้วก็แทงแทง แล้วก็ล่างเตะๆ อะไรมันมีกันอยู่แค่สองท่าหรือไง ลุกขึ้นมาเวทน้ำ แทงแทง เตะ แล้วก็ล่างเตะๆ เล่นท่ากันแค่นี้ครับ ไม่มีท่าอื่นแล้ว ขี้เกียจใช้ท่าอื่นมันไม่ไอ้นี่ มันไม่จ้าบ ท่านี้แหละตึงดี โอ้โหเขาสวนกลับมาทีนึง แทบกรีดทำไมพี่ไม่วิ่งออกไป ไม่กระโดดออกไปข้างนอกเหรอพี่ฮะทำไมพี่ยอมอยู่ติดมุม เออเข้าไปแล้วครับ ดีมากครับ โอ้โห กระโดดข้ามน้ำเราเฉยเลย แล้วเราตัวไหนเนี่ย อ๋อ เราตัวทางขวา เออ เล่นไปเล่นมาลืมตัวครับผม ลืมตัวที่แปลว่าลืมตัวที่เราบังคับอ่ะ โอเค Impossible ก็ยังพอชนะได้อยู่นะครับ แต่ไม่แน่ครับ ไอ้รอบสองเนี่ยแหละ เขาอาจจะพลิกกลับมาแบบว่าชนะเราเฉยก็ได้นะ เวทเขาก็อาจจะตึงเหมือนกันนะครับ เราเริ่มตีไม่โดนละ ล่างเตะๆไปก่อน แทงแทง โอ้โหเขาฟันกลับมาทีนึงลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นไงว่าแล้วเวทมาจริงๆด้วย มัวแต่พูด ใครก็ได้ช่วยปรับฉากให้มันสว่างกว่านี้ได้ไหม มืดครึ้มเหลือเกิน เตะไปหนึ่งที เตะไปอีกหนึ่งที ทำไมมันกดไม่ค่อยติด เออ แทงหน้าไป แทงเข้าไปครับ แล้วเราจะตามไปล่างเตะๆครับ ล่างเตะๆประมาณนี้ ติดมุมไปดีมาก โอเค แล้วก็แทงเข้าหน้าพอดีครับ เตะมุมเข้ามุมไป ไม่เข้าครับ เขาไม่ยอมเข้า โอ้ทุ่มมาทีหนึ่งลดครึ่งหลอด Impossible ก็ยังคงเป็น Impossible อยู่นะครับ ไม่ได้ง่ายนะครับ อย่าประมาทเด็ดขาด ล่างเตะๆโดนก้านคอครับ อาวุธล่วงเลยทีเดียว เออให้มันได้อย่างนี้สิ โอเคไม่เป็นไร Impossible ออกไปบอดี้การ์ดครับ General คราวนี้ไม่สุริยุปราคา ความยากระดับ Easy แพ้นี่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะเราฟาร์มมาก็ถือว่าฟาร์มมาจนเกือบจะสุดเนื้อเรื่องแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอากดผิด ไม่ได้อยากจะกระโดดแทงแบบนั้น ถ้ากระโดดแทงแบบนั้นมันก็มันก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่ว่า มันไม่จำเป็นต้องอะไรขนาดนั้นไง โดนสวนเอาง่ายๆเหมือนกันนะ ถ้ากระโดดฟัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งใจเล่นก่อน พี่เขาตึงแล้วเกิน ล่างเตะเตะ back kick ไปหนึ่งที แทงเยี่ยม เออ นี่ถ้าไม่ใช่ระดับ easy นี่เราน่าจะแพ้ไปแล้วนะ เล่นดีๆ ตั้งใจเล่น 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 สติ สติ แทง แทง โอเค ล่างเตะเตะลุกขึ้นมา โดน อ่ะ แซะเข้าไปครับ เรียบร้อย เออ อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่า easy จริงๆ ดูโฆษณาได้ สิบสองจุดเก้า ล้านอะตึงมาก ต่อไปก็เป็นโชกุน เราอัพอะไรได้บ้าง เอ่อ อัพเป็นเครื่องป้องกันไปก็น่าจะดีนะโอเค อัพเครื่องป้องกันเสร็จปุ๊บ มีอะไรตรงนี้ อ่า ได้ reward มาอันนึง ในระหว่างที่รออัพเครื่องป้องกันไปสู้ทัวร์นาสู้ทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนครับ เจอกับซาเวกครับผม ซาวาจี้ <laughs> ไม่ใช่ซาวาจี้ ซาเวก <laughs> แต่ชื่อเท่ดีนะ ชื่อซาวาจี้ ไม่ใช่ซาวาจี้ ไม่ใช่ซาวาจี้ ซาเวก ซาเวก ซาวาจี้ ชื่อน่ารักมาก อ่ะ หยุดล้อชื่อเขาได้แล้วครับ แล้วเรามาไล่กระทืบเขาดีกว่า ชืบนั่นแหละ เจ้าซาเวก นายไม่รอดแน่ โอ้โห เต็มหน้า เมื่อกี้ส้นเท้า โดนเข้าไปแบบตึงๆ แต่ก็ยังชนะมาได้ครับ ระดับ hard ไม่เท่าไหร่ ลุกขึ้นมา เยี่ยม ลุกและโดน โดนไป แทงขา แล้วก็ล่างเตะๆ กำลังนอนๆอยู่ล่างเตะๆ โดนเต็มหน้า head hit เป็นการเตะกวาดที่โดนหัวอะไรเงี้ย เกินไปแล้วพี่ เกินไปละ เกินไปละ พี่เกินไปละ เออ ตายซะ ยังอีก นั่นแหละ แทงขาไปจบ ดูโฆษณาจะได้กี่บาทคราวนี้ ดูโฆษณาได้หกล้านสามเอามา ลำดับถัดมาครับ ทัวร์นาเมนต์ stage ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ระดับ insane เราจำเป็นต้องไปสู้ไหม ไม่ต้องก็ได้มั้ง มาดูก่อน อีกนิดนึงจะเสร็จแล้วครับ แล้วเราก็มีเงินมาอัพนางินาตะนะ อัพไปเลย ดูโฆษณาจะลดได้ตั้งสามนาทีนะ ถ้าดูโฆษณาเสร็จไอ้พวกนี้ก็น่าจะเสร็จพอดีนะครับ ดู ตอนนี้ชุดเกราะของเราก็เป็นอัปเกรดสามแล้ว อัปเกรดสามนี่ก็คืออะไรนะ ก็คือ ก็คือเลเวลสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นนางินาตะของเราตอนนี้คือเลเวลสาม เกราะเวลสอง หมวกตอนนี้ก็น่าจะเวลสองป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ้อหมวกเวลสามแล้วแฮะ แต่เป็นเกราะเวลสองโอเคครับ พี่อาร์มคิดว่าประมาณนี้น่าจะสู้กับโชกุนได้แล้วล่ะ มาลองดูว่าจะเป็นยังไงครับ นี่คือบอสตัวสุดท้ายแล้วมั้ง หรือเปล่าไม่รู้ ดูครับ ไปลองสู้ดู โชกุน แล้วก็แน่นอนว่าฉากมืดเหมือนเดิม โช โช ก็ก็ตีเข้าอยู่นะ ถีบหนึ่งที back kick หนึ่งทีเข้าหน้าแล้วก็แทงขา เตะยัดหน้า แทงตัว โชกุนนี่เขาจะมี skill อะไรพิเศษพิโส พิสดารพันลึกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห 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 คาตานะของเขาช่างร้ายกาจ โอ้โห หลบได้นิดนึง เกือบแย่ ไม่โดน ไปฝึกใหม่ครับ เรื่องการ เอ่อ เรื่องการปล่อยอาวุธเวททั้งหลาย เตะไม่โดน โอเค เขามีเกราะขึ้นมา น่าจะลด damage ที่ได้จากเราหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะครับ โอ้โห เตะสวน โชกุนนี่เป็น unit ที่โจมตีแรงมากนะครับ เราโจมตีเขาตั้งนานนะครับ ไม่เข้านะครับ เขาโจมตีเราแป๊บเดียวดูเลือดดิ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขามี skill ไอ้เกราะนั่นอยู่ก็ได้นะ โห เราตีไม่เข้าเลยครับ เหมือนกับว่ามันไอ้นี่เลยนะ มัน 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 immune damage เลยนะครับ ก็คือแบบว่าปฏิเสธทุก damage อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็พอสู้ได้อยู่ โห อย่าให้ได้ <laughs> ขึ้นอีกละ สัญญา เฮ้ย เดี๋ยวพี่เขาคือใคร ulti เหรอ ถ้า ulti เหรอครับ มีคนมาช่วยด้วยครับ ทำไมขี้โกงครับ เรายังไม่ให้เมย์มาช่วยเลยครับ มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้โห อะไรกันนะกันหนา เฮ้ย ไม่ใช่ต้องกระโดด อืม โอเค เวทของเขาเป็นเวทไฟลงพื้นนะครับ ของเราเป็นเวทน้ำ น้ำดับไฟไหมเนี่ย ไม่แน่ ลองดูครับ ยัดหน้า แทง แทงเราเร็วกว่า ต้องคอยระวังให้ดี มันจะมีพวกที่มาคอยช่วยนะครับ แต่เราอยู่เฉยๆก็น่าจะตั้งรับ โอ้โห มันฟันเรามาให้ มันฟันเรามาให้เจ้านายมันจับทุ่ม ระแวงมากเลย สู้ สู้ครั้งนี้เนี่ย อย่า อย่าแม้แต่จะคิดปลา โอเค แพ้ไปก่อน โอ้โห ต้องไปฟาร์มมาให้ตึงกว่านี้ละมั้งเนี่ย โอ้โห จะล่างเตะๆ โดนถีบ อะไรเหรอพี่ กระโดดยัดหน้าเข้าไปก่อน เฮ้ย เราว่าเรากันแล้วนะ ไอ้พวกที่วิ่งวิ่งมาทั้งหลายนี้มัน เราสามารถกันได้ไหมครับ พวกผู้ช่วยของเขาเนี่ย โอ้โห แบบนี้ เอาแล้ว สู้ยังไงเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราไปฟาร์มก่อนไหม หรือยังไง ไปทัวร์นาเมนต์แล้วกันครับ ทัวร์นาเมนต์คนสุดท้ายแอโร่ ความยากระดับ hard ซึ่งก็ไม่ยากเท่าไหร่ หาตัง up อาวุธดีกว่า แป๊บเดียวก็ชนะแล้วครับ ล่างเตะเตะ เตะหน้า แทง แทง Back kick ไม่โดน ถ้าโดนไปเมื่อกี้ก็เขาก็คงเสียหลักมากอยู่ ต้องการให้เสียหลักแบบกระเด็นถอยหลังเราจะได้ตามแทงอะไรเงี้ยครับ ล่างเตะเตะ บึ้มยัดคาอ่าคาคาฉาก ยัดคามุม ไม่มีทางหนีได้แน่นอน ยกเว้นจะก้มหลบแบบถูกจังหวะจัดๆ โอเค มา ล่างเตะเตะ เราจะเสียท่าไอ้ ท่าเตะเฉียงเมื่อกี้ตลอดเลย เพราะว่าพี่อาร์มชอบเตะขึ้นเตะเตะบนนะครับ เตะหัว เขาก็จะหลบ เนี่ยเราก็มีเหมือนกัน แต่ขี้เกียจกด เออ นั่นแหละ เราจะกดทำไมสองครั้ง โดนเขาแทงเลย เราเร็วกว่า มา แทง แทงคู่ แทงแทง เตะเตะ เตะ back kick แล้วก็แทงจบ professional อ่าได้ achievement ด้วยนะครับ ดูโฆษณาได้เงินหกล้านแปดเอาดิ หมดแล้วครับทัวร์นาเมนต์ จากนั้นก็เหลือ challenge เนาะ challenge ยี่สิบสองทับยี่สิบสี่ครับ Hot Ground Inward Movement Hot Ground นี่คือเราต้องกระโดดนะครับ ถ้าจับเวลาให้เรากระโดด ถ้าเราไม่กระโดดก็คือยืนนานเกินไปเราจะแพ้ ใช่ไหม ใช่ นั่นไง กระโดดดึง อ่าเขาก็จะยกเลิกการนับนะครับ ประเด็นคือว่า inward movement ก็คือกดบน เราจะหมอบ กดหมอบเราจะกระโดดแบบนี้นะครับ โอ้โห เตะเราเป็นตัวการ์ตูนเลย ทำไมพี่เขามีปีกมีอะไรมาด้วย ล่างเตะๆก็จะเป็นบนเตะๆเออ ประมาณนี้ กระโดดนิดนึง โอเคครับ หยุดการนับก่อน แล้วเราค่อยโจมตีเขา ชนะละมั้ง เออ เยี่ยมเรียบร้อย มันไม่ยากครับ เพราะว่าเราอัพมาสุดเกือบหมดละ สุดแทบทุกด้าน อันนี้ใช้เวทเลยก็น่าจะตายเลยมั้ง เออ ไม่ตายครับ กระโดด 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 อุ้ย เกือบ เกือบ เกือบแพ้ ใช้เป็นกระโดดเตะก็ได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ดูโฆษณาจะได้กี่ล้านอยากรู้มากเลยเนี่ยคราวนี้ ดูโฆษณาได้หกล้านห้า โคตรเยอะ เพียงเท่านี้เราก็ได้เงินมากมายมาอัพของ เฮ้ครับ อัพไปเลย เครื่องป้องกันเอาตึงๆ ระหว่างที่รออัพก็ไปครับ challenge ถัดไปครับ score victory ครับ ถ้าเราออกจากเวทีเราคือแพ้ ไม่มีปัญหา เจอกับยิปซี ถือค้อนมาเลย score victory ก็คือไม่จำเป็นที่เราจะต้องอะไรกับเขามากมาย แค่ทำแต้ม ให้นำเขาก็ชนะแล้ว แทงนั่นแหละครับ อย่าเข้ามาใกล้ บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ แต่ระวังไอ้ไอ้แดงๆนั้นไว้ ถ้าเราตกไปโดนแดงๆปุ๊บคือเราแพ้ทันทีนะครับ ล่างเตะๆโอ้ชนะหกห้าบุดบิดไป ไม่มีปัญหา ขอแค่อย่าไป ตกอยู่ในเขตสีแดงๆก็เป็นพอครับ แต่เขาแต่คอมเขาคอมเขาตกได้นะครับ จับทุ่มก็นับแค่หนึ่ง โอ้โหแต่กระโดดถีบกระโดดถีบก็นับแค่หนึ่งเออชนะละเยี่ยมเจ็ดสี่ดูโฆษณาได้อีกหกล้านเจ็ด challenge สุดท้ายก็คือเลือดของศัตรูจะลดถ้าเราโจมตีตรง area นะครับมันจะมี area ที่ศัตรูเลือดลดอยู่ต้องไปโจมตีตรงนั้นครับโจมตีที่อื่นเลือดเขาไม่ลดครับเพราะโกงครับ area มันจะโผล่ออกมา แต่ก่อนอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราก็ไอ้นี่ก่อน เราก็โจมตีเก็บไอ้นี่เกจเกจ magic ไปก่อนครับไม่เป็นไร ถึงเลือดจะไม่ลดก็ไม่เป็นไรเรายังเก็บเกจ magic ได้ โอ้โห โอ้โห magic เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เออเขามาอยู่ในนี้แหละต้องเอาศัตรูเข้ามาอยู่ใน area แล้วก็ตึงเขาไว้ในนั้นนะครับ อยู่ใน area นั้นศัตรูจะเลือดลดด้วยแล้วเราสามารถโจมตีเขาเข้าด้วยเออโอเคเข้าใจได้ ไม่ยากไม่ยากชืบหลบมาเด เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่มานี่ หลบครั้งที่สามแล้วเนี่ย แต่เราก็ต้องสู้เพื่อเก็บเกรดนิดนึงนะครับเป็นเกรด magic ของเรานั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกินไปละ เมจง magic ไม่เก็บละ โอ้โหหลบไปได้ไงเมื่อกี้นี้ นั่นแหละครับชืบเรียบร้อยตายไหม ยังไม่ตายครับ อือหือเราอะตายเอ้ยกดผิดจะกระโดดเข้าไปแทงมันดันเป็นท่ายกเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ไม่สนใจแล้วว่าจะยังไงนะครับคราวนี้ เตะเตะ แทงไม่โดนเตะหน้าหนึ่งทีเตะเตะมา เข้ามา area อะไรไม่สนแล้วเตะมันนอก area เนี่ยแหละ ถีบมันเข้า area ไป ไปตรงนู้นจะได้เลือดเยอะลดเยอะๆโอ้โห ยอดหน้าเรากลับคืนก็ เตะยอดหน้าเราคืน ตายได้แล้วพี่ พอได้แล้วนั่นแหละเยี่ยมครับ challenge ก็จบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้เราก็รอของไปสู้กับโชกุนไปอัพของแล้วเตรียมสู้โชกุนได้ละการอัพอาวุธครั้งสุดท้ายนางินาตะเต็มอ่าเหลือสองอันนี้ยังไม่เต็มครับแต่ก็เพียงพอแล้วล่ะมันเพียงพอที่จะชนะแล้วครับ ไม่ต้องอัพหรอกลุยโชกุนเล่นแบบธรรมดาไม่ต้องสุริยุปราคาเพราะว่าแค่นี้ก็แย่แล้วชาโดปะทะโชกุน แทง เออโอ้โหมาถึงพี่เขา skill ก่อขึ้นเลยครับ ช่วงถ้าช่วงที่ก่อขึ้นนี่คือเราโจมตีเขาไม่เข้าใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้ขึ้นทุกครั้งนะ แทง ยัดหน้าเข้าไป จะไปไหนพี่โชกุนถีบหนึ่งทีแล้วก็ล่างเตะๆ โอเคไม่ปล่อยไม่เปิดโอกาสให้เขาเรียกลูกน้องมาช่วย ลูกน้องจะออกมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับหรือจะสุ่มออกมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่โดนครับอะไรพี่ ลุกขึ้นมาโดนแทงได้แทงแทงขาไม่โดนก้มหลบเยี่ยม แทงฟรีนั่นแหละครับ เข้าหน้าจบโอเคจบไปหนึ่งก่อนนำไปละหนึ่งศูนย์ แล้วก็แทงแทง ปาบหนึ่งทีเป็นร่างเตะๆลุกขึ้นมาโดนแทบไม่ลดเลยครับ อย่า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 ทำเราอย่าคิดจะเอาดาบของนายมาฟัดมาแล้วครับผมพี่เขามาแล้ว อยู่ดีๆก็มา ไม่โดน โดนเราไปสิมาเอาคืนเอาคืนเอาคืน ใจเย็นอย่าเรียกลูกน้องมาเยอะเดี๋ยวเราแพ้ โชโช แล้วก็แทงขาไม่โดนครับ มากันอีกแล้ว ลุมซ้ายลุมขวา อือหือ มันเวทมันเป็นเวทไอ้นี่พื้น เวทอืม อะไรพื้นนะ โอ้โหพี่เข้ามากันอีกแล้ว ไม่เป็นไร เตะ แทง เตะโอเคจบไหมไม่จบครับพี่เขาบอกไม่ให้จบง่ายๆกระโดดขึ้นมาเตะหนึ่งทีเตะสองทีหันหลังเยี่ยมไม่ตายอีก โอ้โหเกาะมันขึ้นรัวๆ เอ้ยชนะพอดี <laughs> skill เกาะขึ้นรัวมากโชคดีจัดอะพี่โชกุนอะ อย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้น ลุกขึ้นมาแล้วโดนเวทเราไปซะ แล้วไม่ลดด้วยนะเลือดอะ เตะยัดหน้าไปหนึ่งทีกระโดดมาทำไม back kick โอ้โหเดี๋ยวก่อนเขาม้วนหลบม้วนหลบเราเราทำอะไรตรงมุมนะฮะ ออกจากมุมหมายถึงเรานะออกจากมุม โอเคออกได้ครับออกมาได้ ทีบโอ้โหก้มหลบไม่ทันอีก อย่าอย่ามีเรียกดาวตกอีกต่างหาก มันจะแฟนตาซีมันจะแฟนตาซีอะไรขนาดนั้น หลบโอ้โห มันจะเอาอะไรมาอีกเรากันได้ไหม มันก็ตีไม่ถึงเราอะนะเมื่อกี้เนี้ยนะโอ้โห วิ่งเข้าไปโดน อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออแทงเข้าไป เตะเคลียร์หนึ่งที แล้วก็แทงโอ้โหไม่ได้ครับไม่เป็นไรยังเหลือโอกาสอีกสองครั้งครั้งนี้เราจังหวะไม่ดีเรามั่วไปหน่อย แต่ครั้งหน้าเราต้องเอาทำให้ดีกว่านี้ เตะหนึ่งที อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่ามาอย่ามาใช้อาวุธกับเราแทงหลัง แทงขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เราต้องอาจจะต้องหลบเอานะครับอาจจะไม่สามารถกันได้นะครับ อือหือฟันเราอีกละ แทงแทงตัวไปก็ได้อะแล้วก็แทงฟรีหนึ่งทีแล้วก็ลุกขึ้นมา โดนเวทน้ำไม่โดนอีก โอ้โหพี่เขา พี่โชกุนพี่ตึงมาก ตัวพี่อะไม่ตึงหรอกแต่ลูกน้องพี่อะอย่างตึง แทงและแทงจบโอเค วุ่นวายยุบยับมากเลยอะลูกน้องเขาอะมากันเยอะจัดนะครับ เฮ้ย โอ้โห เราสามารถเข้า Gate of Shadow ได้นะครับ ไหนดูซิอือหือเจอกับทุกคนครับ เจอกับลิงครับผม เจอกับลิงเจอกับ Hermit Butcher เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะยังไง เพราะว่าตอนนี้เลเวลของพี่อาร์มนี่อยู่ที่ สามสิบเจ็ด แล้วก็น่าจะสามารถที่จะอัพนู่นอัพนี่ได้อีกนะครับ ไหนขอดูซิ นายเป็นยังไงลิงไม่เจอกันตั้งนาน จะหนีไปไหนแล้วใครได้ โอ้โห เราโดนครับ โอ้เขาอึดนะเนี่ย เขาอึด อึดพอสมควรเลย อุปกรณ์เขาแน่นอนมากครับ อ้าว ใช้เวทไม่ได้ใช่ไหมลิง โดน ไหนใช้เวทไม่ได้มันก็ยังใช้ได้อยู่นี่นะ แทงขาไปหนึ่งที กระโดดเตะ back kick ไม่โดน แทงหน้า ชืบ มันจะปล่อยไออ๋อ มันจะหายตัวไง เออ ระเบิดควันมันจะหายตัวไงเมื่อกี้นี้ ไม่ทันครับ เราฆ่าไปก่อน ดับไปหนึ่ง ต่อไปก็ท่าน Hermit ครับฤาษี ท่านฤาษีเวทสายฟ้า เอ่อจำ movement ของท่านฤาษีไม่ได้แล้ว แต่คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ โอ้โห เอาอยู่อะไรครับ โดนถีบไปหนึ่งที แทงไปหนึ่งที เฮ้ย ล้ม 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 ล้มแทงซ้ำ ล้มแทงซ้ำครับ มาแล้วครับผมเวทของเขา ถีบหน้าไปหนึ่งที ลุกขึ้นมาไม่โดนอีก โอ้โห มันมี skill เราโดน skill ดาบแตกเข้าไป ตีเขาไม่เข้าเลย แทงหน้า skill ดาบแตกหมดพอดีก็แทงหน้าได้ครับ เอาอีกแล้วมันใช้เวทอีกแล้ว ถีบ <laughs> จะใช้เวทอะไรนักหนา เพราะว่าเขามี skill ไอ้นี่เนาะ skill เติมเวทนะครับของเขาอะอย่ามา โอเค เตะไปหนึ่งที ล่างเตะเตะ เราโจมตีไม่ค่อยเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับ อืมเยี่ยม กระโดดถีบหน้า แล้วก็ล่างเตะเตะโดนไปอีกสอง เวทเขาเต็มแล้วนะตอนนี้นะ ระวังนะครับ แต่เวทเราก็เต็มแล้วเหมือนกัน อย่าอย่าอย่าคิดแต่แม้แต่จะปล่อย back kick back ไม่โดน อือหือ โอ้โห เราจะแพ้ตรงนี้แหละ ถีบไม่ถึงอีก อือหือว่าแล้วอ่าไม่เป็นไร เพราะอันนี้ก็คือมา test เฉยๆนะครับ รู้แล้วแหละว่าต้องเจอกับอะไร โอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรายังสามารถที่จะเอาดงเอาดาบเอาอะไรอัพกงอัพเกรดมาสู้ได้อีกนะครับ มันยังไม่จบแค่นี้ครับ มันยังไม่จบแค่นี้ แต่ว่าตอนนี้นะครับพี่อาร์ม CatZGamer และเกม Shadow Fight 2 ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อี พี หน้าก็น่าจะเข้าไป Gate of Shadow แล้วก็ไปจัดการกับบอสทุกคนละ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ